สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวเวียดนามนะครับว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรนะครับเมื่อเห็นความเจริญและความทันสมัยของจังหวัดปทุมธานีนะครับหมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำความคิดเห็นที่ 1 กรุงเทพเจริญกว่าที่ฉันคิดไว้มากเดี๋ยวบอกก่อนนะครับเพื่อนๆก็มาฟังใหม่อันนี้บางทีคนเวียดนามนะครับเขาไม่ค่อยได้แบบมาอ่านอะไรหรอกครับเขาเห็นธงชาติเขาก็คิดว่าเป็นกรุงเทพเลยนะครับความคิดเห็นที่ 2 มีถนนกว้างมากมีรถไฟลอยฟ้าเมื่อไหร่เวียดนามจะเป็นเหมือนไทยแลนด์อันนี้แอดมินก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าถ้าให้แอดมินเดานะครับคิดว่าต้องมีอย่างน้อย 35 ปีครับเพื่อน <laughs> เฮ้ยทำไมนานไปไหมไม่นานครับเพราะถ้าดูจากโครงสร้างนะครับและดูจากรายได้และดูจาก มูลค่ารวมการตลาดนะครับก็คิดว่าต้องใช้เวลาอีกก็สู้ๆครับเพื่อนๆชาวเวียดนามนะครับความคิดเห็นที่ 3 ไทยแลนด์ไม่มีสงครามก็ไม่แปลกที่กรุงเทพจะดีกว่าฮานอยและโฮจิมินห์ <laughs> โอ้โหสงครามมาตั้งแต่ต้นเรื่องเลยครับเพื่อนแม่ นานๆแอดมินจะได้มาอ่านทีประทับใจครับ <laughs> ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรขำเฉยๆครับแหมเวียดนามเขามีสงครามยาวนานนะเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าทุกวันนี้เขาก็อาจจะยังคิดว่ามันยังอยู่ <laughs> โอ้โหประยุทธ์ความคิดเห็นที่ 4 มาตอบกลับความคิดเห็นที่ 3 ตามความคิดของฉันเกาหลีและญี่ปุ่นมีสงครามทำได้ดีกว่าไทยแลนด์อีกไม่นานเวียดนามจะเหมือนเกาหลีและญี่ปุ่นแซงหน้าไทยแลนด์แบบไม่เห็นฝุ่น <laughs> โอ้โหแหมนานๆได้อ่านดีครับไอแบบไม่เห็นฝุ่นนี่แอดมินชอบแอดมินก็พยายามจะไปหาเลยเพื่อนเดี๋ยวบอกเป็นความรู้นิดนึงครับว่าอะไรมันคือแบบไม่เห็นฝุ่นคือสงสัยมากเลยก็เลยเข้าใจว่านะครับว่าน่าจะเป็นการแข่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับคือแบบว่าเร็วจัดคือแบบจนไม่ทันอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับเพราะแอดมินพยายามจะไปค้นหาแล้วครับมันจะได้มาประมาณนี้แหละครับอาจจะผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับว่าโธ่ ประโยชน์โอ้โหชื่นใจครับแม่แบบไม่เห็นฝุ่นความคิดเห็นที่ 5 กรุงเทพดูใหญ่โตกว่าทุกเมืองในเวียดนาม <laughs> ไม่ใช่อะไรครับเพื่อนโอ้ยกูจะบ้าอ่านจนเข้าใจว่าแอดมินทำคลิปกรุงเทพไปไม่ใช่นะครับไม่ได้ทำโพสต์กรุงเทพนะครับเพื่อน <laughs> ทำโพสต์จังหวัดปทุมธานีครับนี่แอดมินเพิ่งนึกขึ้นได้เอาเฮ้ยกูอ่านอะไรไปไม่ได้ทำไมมันเป็นกรุงเทพโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนเหงียนที่สุดจริงครับความคิดเห็นที่ 6 ไทยแลนด์รวยกว่าเวียดนามขอบคุณที่แบ่งปันความคิดเห็นที่ 7 มาตอบกลับความคิดเห็นที่ 6 ไม่น่าภูมิใจความร่ำรวยทั้งหมดอยู่ในมือคนจีน <laughs> โอ้โห น้ำตาจะไหลนะครับเพื่อนๆเราต้องเจียมเนื้อเจียมตัวนะครับเพื่อนๆเราเป็นคนไทยนะครับ <laughs> เพื่อความสบายใจของเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนเหงียนพวกเราต้องยากจนครับ <laughs> โอ้โหยอมเลยอาจนก็จนโอ้โหสุดจริงเพื่อนเหงียนเนี่ยความคิดเห็นที่ 8 ฉันรักกรุงเทพ <laughs> ความคิดเห็นที่ 9 เกินไปไหมกรุงเทพห้องน้ำสะอาดกว่าที่บ้านฉันอีก <laughs> โอ้ยไม่ใช่อะไรนะครับเพื่อนๆไม่ได้ขำอะไรนะครับ คือจะบอกมันยังไงไม่รู้ครับเพื่อนๆว่าอันนี้ไม่ใช่กรุงเทพครับ <laughs> โอ้ปทุมธานีครับเพื่อนเหงียนถ้าเข้ามาดูนะครับ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว สุดจัด ความคิดเห็นที่ 10 รถเต็มถนนเกินไป ถนนลอยฟ้าก็ยังมีรถเต็มถนนไทยแลนด์สุดยอดจริงๆ ความคิดเห็นที่ 11 คิดว่ากรุงเทพแต่โพสต์แจ้งว่าจังหวัดปทุมธานี อยู่ส่วนไหนของกรุงเทพ <laughs> จังหวัดปทุมธานีครับเพื่อนๆมันไม่ได้อยู่ในกรุงเทพครับ <laughs> มันอยู่ชานเมืองอธิบายไม่ถูกเลยใครอธิบายถูกนะครับ ก็คอมเมนต์บอกแทนแอดมินหน่อยนะครับโอ้โหอันนี้อธิบายยากจริงงงพาให้งงไปกันใหญ่งงในงงครับเพื่อนๆคิดเห็นที่ 12 ชนบทในไทยแลนด์เจริญกว่าหลายเมืองใหญ่ในเวียดนามมันทำให้รู้สึกท้อโอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอกครับเพื่อนๆอันนี้จังหวัดปทุมธานีนะครับแต่ว่าแอดมินไม่แน่ใจนะครับว่าจังหวัดใหญ่ๆของเวียดนามเขาน่าจะใหญ่กว่าจังหวัดปทุมธานีหรือเปล่านะครับว่าเพื่อนๆที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับประชากรเขามีเกือบ100 ล้านนะครับเพื่อนๆน่าจะ100 ล้านนะครับอันนี้แอดมินที่ได้ข้อมูลมาล่าสุดนะครับเขาน่าจะใหญ่กว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับความคิดเห็นที่ 13 ถนนกว้างใหญ่มากๆเวียดนามยังเทียบไม่ได้ความคิดเห็นที่ 14 มาตอบกลับความคิดเห็นที่ 13 คุณไม่เข้าใจไทยแลนด์เจริญเกินไปเพราะมีแหล่งโคมแดง <laughs> มาแล้วครับเพื่อนๆโคมแดงที่ใครๆรอคอยนะครับ <laughs> แอดมินก็รออยู่กับคอมเมนต์แบบนี้แต่ไม่นึกว่ามันจะมาแนวนี้ครับโอ้โหสุดจริงเพื่อนเงี้ย ความคิดเห็นที่ 15 มาตอบกลับความคิดเห็นที่ 13 เมืองที่ไม่ประสบภัยจากสงครามไม่มีอะไรน่าอิจฉา แหมสงครามยังไม่จบนะครับตั้งแต่หัวเรื่องเลยนะครับนี่ก็จะท้ายเรื่องแล้วโอ้โห สุดจริงเลยเพื่อนเหงียเนี่ยประโยชน์ ความคิดเห็นที่ 16 ห้างสรรพสินค้าสวยถนนสะอาดมีถนนลอยฟ้าด้วยชนบทอะไรของไทยแลนด์ <laughs> ชนบทอะไรไม่รู้แอดมินก็พูดไม่ถูกกันงงตอบไม่ถูกเลยอันนี้ ประโยชน์ขอเรียกหน่อยเถอะงงความคิดเห็นที่ 17 ฉันรักกรุงเทพดินแดนแห่งวัดสีทองไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่กรุงเทพครับอันนี้จังหวัดปทุมธานีนะครับและวัดที่เขาเห็นนะครับรู้สึกจะเป็นวัดธรรมกายนะครับ แต่แอดมินพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเพราะแอดมินส่งรูปไปก็ประมาณ80กว่ารูปนะครับวัดธรรมกายแอดมินจำได้นะครับ ไอแอดมึงรู้อะไรบ้างไหมเนี่ยพ่อโถ จะ ว่าจำไม่ผิดครับเพื่อนความคิดเห็นที่ 18 คนไทยเป็นมิตรมากกว่าคนเวียดนาม ไม่ต้องสงสัยที่ใครๆก็อยากไปไทยแลนด์แอดมินกับเพื่อนๆคนไทยทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวเวียดนามนะครับสามารถมาเที่ยวที่เมืองไทยได้นะครับมีที่ท่องเที่ยวเยอะมากครับใครที่เข้ามาชมเข้ามาฟังนะครับความคิดเห็นที่ 19 มีขยะน้อยเกินไป ความคิดเห็นที่ 20 รถมอเตอร์ไซค์หายไปไหนทำไมบนถนนมีแต่รถยนต์เต็มไปหมดไม่ได้หายไปไหนนะครับพอดีมันจอดอยู่ที่บ้านหรือเปล่าอันนี้แอดมินก็ไม่แน่ใจนะครับความคิดเห็นที่ 21 มาตอบกลับความคิดเห็นที่ 20 รถเต็มถนนส่วนใหญ่เป็นของชาวจีน คนไทยส่วนใหญ่ทำนาและยากจน โอ้โห รวยไม่ได้เลยครับเพื่อนๆโอ้โหเป็นคนไทยนี่แหมจะรวยเกินหน้าเกินตาเพื่อนเหงียนนี่ไม่ดีนะครับ ยอมจริงๆเลยความคิดเห็นที่ 22 ไทยแลนด์เจริญแค่กรุงเทพนอกจากกรุงเทพไม่มีอะไรดีไปกว่าเวียดนามตามความคิดของฉันคนไทยอิจฉาคนเวียดนาม โอ้โหแหมแอดมินจะชื่นใจคนเพื่อนแอดมินชอบครับคอมเมนต์แบบนี้ปะโท ประโยชน์ ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวเวียดนามนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งหมดในชาตินั้นได้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับกินละไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองกูละเกียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง